เรือ The Luxury White นะครับท่าเรือไอคอนสยามนะครับ วันนี้เราจะพามาเที่ยวดินเนอร์ฟู้ดนะครับ เรือตอนนี้กำลังจะเข้าท่าแล้วนะครับผมเป็นเรือที่สวยงามมากนะครับ หน้าไอคอนสยามบรรยากาศสวยงามมากๆเลยครับ ทีนี้เราก็เดินขึ้นเรือโอ้คนเดินขึ้นเรือค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับ พอเดินเข้ามาในเรือนะครับ ผมเราจองชั้น 2 ไว้นะครับ เข้ามาจะเจอชั้นแรกก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายภาพบรรยากาศชั้นแรกให้ดูนะครับ ตอนท้ายๆเนาะนะครับ คนก็เดินขึ้นมาเยอะมากทั้งคนไทยและต่างชาตินะครับ จุดชมวิวที่นั่งทานข้าวที่สวยที่สุดก็คืออยู่จุดชั้นดาดฟ้านะครับผมเย่ๆเรามาถึงแล้วนะครับ เราก็มาดูอาหารนะครับที่เราจะทานนะครับขึ้นมาเขายังไม่ให้ทานนะต้องรอสัญญาณเรือออกก่อนนะครับเขาถึงให้ทานนะครับ อาหารจะมีหลากหลายหลายอย่างมากเลยครับ ผมให้เลือกนะครับ เราเดินดูเดินชมดูก่อนได้ครับเล็งไว้ก่อนนะครับเรือออกปุ๊บเขาก็จะให้สัญญาณว่าตักได้นะครับ ช่วงแรกๆคนจะตักค่อนข้างเยอะนะครับ ผมรอให้คนตักก่อนก็ได้แต่เราค่อยไปตักทีหลังนะครับ ผมเรามาดูโซนอาหารโซนของหวานกันนะครับ ของคาวเสร็จแล้วก็มาดูโซนของหวานช่วงนี้ก็เป็นช่วงสำรวจนะครับ ดูกันว่ามีอาหารการกินอะไรบ้างนะครับ ตามภาพเลยครับ มีสลัดนะครับโอ้มากมายหลายอย่างเลยนะครับ ผมมาโซนด้านหลังผมนะ ด้านหลังก็จะเป็นโซนของหวานขนมเค้กอะไรนะครับ เป็นพื้นที่ที่แบบว่าน่ากินมากนะครับ ผมโซนนี้เป็นโซนถ่ายรูปที่สวยมากครับ ก่อนที่จะขึ้นเรือนะครับ เราได้โต๊ะจองที่โต๊ะตั๋วนั่งเป็นตั๋วหน้านะ เป็นพื้นที่ที่แบบว่าเราสามารถบุ๊กจองโต๊ะได้นะเราจะนั่งตรงไหนนะครับ เวลาจอง โซนด้านหน้าจะมีดนตรีนะครับผมมีโชว์ต่างๆนะครับ ผมบรรยากาศดีก็จะมีบรรยากาศอันนี้น่าจะเป็นวัดอรุณเนาะเป็นบรรยากาศนะครับ ช่วงต่อไปเป็นช่วงชมบรรยากาศโดยรอบนะครับ การล่องเรือนะครับไปและกลับนะประมาณ 1 ชั่วโมงนิดๆโดยประมาณนะครับ ผมไปชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับเรามาชมภาพบรรยากาศชั้น 2 นะครับ ที่เราเดินขึ้นมาก็จะเจอชั้นนี้เนาะชั้นนี้ก็จะเงียบๆหน่อยนะครับ ผมเหมาะสำหรับการที่เราจะมาเป็นครอบครัวมาคุยงานนะครับ ชั้นนี้เป็นบรรยากาศที่ไฟสวยสลวยสวยมากครับ แต่ถ้านั่งติดกระจกก็เห็นบรรยากาศวิวสวยเหมือนกันนะครับผมชั้นนี้ก็เป็นชั้นที่เงียบสงบอีกชั้นหนึ่งเนาะนะครับ ชั้นล่างนะครับจะเป็นชั้นที่สามารถมาหยิบเบียร์นะครับไวน์นะครับผมบุฟเฟ่นะครับ แล้วก็จะเป็นอาหารญี่ปุ่นนะครับซาซิมินะครับผมกินได้ตลอดเวลาแล้วก็สามารถนั่งทานข้างล่างได้นะครับบรรยากาศด้านล่างก็จะประมาณนี้